ยังอันตยสาสัมพระวาจากริยานันเตยังโสสัมพระพุทธันเตยนังอุกาวราจยาสาสังคุโรวาจาอันตรวันเตยนังสาสังคุรวาจยะยะนาสัมประสิทธิสิทธิชยมันเตยนังโสอุการวันตังนังสาสัมพระประสิทธิสิทธิชยะชยมังครังนะโมนะมะนะมะนะโมนะโมพุทธยะนะสาสังครวาจาอารันตยานังโสสิทธิชัยมังครัง นะอ้าว เดี๋ยวใบไม้มงคลนี่จะเด้อ ใบไม้มงคลย่างเอาไปไว้ยัด
อันตรวัจานังอิติปิโสภควา มหาราศีสีปุริทัสมิงทิสาภาเค อัตตายานังสาสัมพระวาจาวิรูปเขทัตถรัตโถวิรูปโกเวสุวรรณโนมหาราโพสิทธิชัยมังครังเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธจตุมหาราชิกานันเตยังสาสัมพระวาจายังอุกาสาสังฆราตนังอันตายานังสาสัพพะสิทธิชัยยะชัยโยชัยโยชัยยะชัยยะมังครังณการบัดนี้มวลข้าพเจ้าพร้อมญาติพี่น้องมวลศาสนากระทำพิธีจะรอร้ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอริยะขอบารมีแห่งคุณเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายในไตรภูมิโลกธาตุทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นเมืองแดนบาดาลพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีเจ้าธรณีจตุรทิศทั้งสี่วิษณุกรรมทั้งสี่เราเทพเทวดาเจ้าทั้งสี่สิมตานางสาวาวจาในสากลโลกใน36ห้องคูหาไม่มีประมาณเมื่อจบสักเกตเทมกตทำบทบาททั้งคำอัดคำแปลแรคาถาได้ท่วนทีอัญเชิญสถิตแล้วขอคุณเทพเทวดาอย่านิ่งดูดายจงลงมาประสิทธิ์กระทำพิธีณการพิธีได้จัดเตรียมขึ้นศาลเพียงตาขึ้นบวงสรวงมีใบสีพรหมใบสีเทพใบสีปากชามขันปูบูชาสักการะผลหมากรากพุทธาจัดเตรียมไว้โอฬารเลิศหมอปกสวงบวงสรวงบูชาเป็นเครื่องสังเวยในการกระทำพิธี จึงสรรเสริญแด่มหาเหล่ากนางสาพระอมรินทาธิราชเจ้าว่าโอมสักกะเทวตาสักการะวันทานังสุกิตาชีวิตามหาราโภภวันตุเมทุติยัมปีสักกะเทวตาสักการะวันทานังสุกิตาชีวิตามหาราโภภวันตุเมตติยัมปีสักกะเทวตาสักการะวันทานังสุกิตาชีวิตามหาราโภภวันตุเมสหัสเนโตเทพินโททิปจักขุงวิโสทยิอิกาวิติพุทธสังวิโรกวิทูโอมโทมาเรสยัมภูปัสสาววิสนุยากรรมไขมาจายนังทุติรูกปัมทะระมายิกยานังโอมสีคเนสายนมะชยาคเนสะชยคเนสะชยคเนสะเทวามาตาจากีปารวตีปิตามหาเทวาระทุบันคาโกคาระเกสันตากเรเสวะเอกาทัตตาทายาวันดาจาระปุชาทารีมาเทสินธุระเสหิมุเสกิอาสวาริอันทนโกอังคะเทตโกกายะพมนโกกุตะเทตโกทินะนิระธนมายา ด้วยมหาแห่งเหตุการณ์ข้าพเจ้าชุมนุมเราเทพเทวดาประกาศสรรเสริญว่าท่านเป็นผู้มีฤทธิ์สร้างบุญกุศลจึงเกิดเป็นเทพเทวดาเสวยสุขอยู่สวรรค์ทิพมานมหาสัมพระวาจานิมารตีเทวารตีมหาดาวดึงจตุมหาราชิกาสัมพระวาจาดุสิตสิทธิชัยมังครังปรมิตตมหาเทวาขอบารมีแห่งเทพเทวดาเจ้าจงสถิตยังโลกธาตุณสถานที่แห่งมนสาสัมพระวาจาที่สำนักพักสงฆ์แห่งสัมพระวาจาเนินฟ้าแดดมหาราชียนางสาณจังหวัดกาฬสินธุ์อุกาสะสัพพพุทธานังเทวานังมหาเทวาจงจุติยังสถานมาร่วมอนุโมทนามวลข้าพเจ้าทั้งชายหญิงพร้อมกรณะสงฆ์กระทำพิธีจะรอร้อมนำหินดินปูนทรายเครื่องวัตถุต่างๆในโลกมนุษย์มารอร้อมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นรั้วศาสนาถึงพระอริยเจ้าในอนาคตการไม่มีประมาณสืบต่อศาสนาเป็นร้อยปีพันปีพวกข้าพเจ้านำร่างกายและจิตใจมาอนุโมทนาบุญขอบารมีแห่งทวยเทพเทวดาจงมายินดีมาสถิตคอยรักษาบริรักษ์จนจบพิธีอย่าให้มีเหตุเพศภัยอันตรายใดเข้ามาก้ำกายในพิธีการขอให้สำเร็จรุ่ร่วงชนะมารทั้งปวงเทิน สาธุ โยระอาโยโส ลั่นของเก้าเบิกสังสามนะครับโอระอายังโสมา นันติ โยทิวาระอายังสาสะพระโม คันรันทิยา โย ยารังอุมามังกิยสุรานาถ กีตสันตังยังโร กโร คนรายังสา เทวดา เจ้ากร พอจงสักขีธรรมคตปรากฏบาททั้งคำอัดคำแปลเรคาถา ขออัญเชิญที่พยดาเจ้าเท้าเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้ง16ห้องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญงานมงคล ตามอยู่บนแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบรำเนา บนยอดเขาทองทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเวียงน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเกหาอารามราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพระยาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ตั้งแต่ทิศอีสานการบรรจร ขออัญเชิญเทวฤทธิ์สถิตใน เป็นประธานรู้การงานท่านมามิได้ด้วยการ งานให้เพ่งจิตพิจารณา ย่นย่อระยะทางให้มาจงได้เพื่อมาอวยพรในพิธี ขอกล่าวการาวะอัญเชิญมุนีฤาษีทั้ง108ว่าฤ นะมะพะทะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิราพังสัพพะสุขังภวันตุเม มหาคุรุเทวา จงประสิทธิเม โอราโยสุกามังมาอาจน้อมเคารพ เมื่ออินทาฤกษ์ให้เบิกบายสี ขออัญเชิญเทพเทวดาเจ้าเท้าเทวา เชิญเสด็จจากสวรรค์ มาไวๆเพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยาน ว่า สถานีธรณีในโลกมนุษย์เขามีงาน จะไหว้บวงสรวงบูชา หล่อรม พุทธองค์ ขึ้นเป็นวัตถุธรรมในศาสนา ขอเทวดาเจ้าเท้าเทวา เชิญเสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆเพื่อมาอวยพรอวยชัยในพิธี ขอเทวดาเจ้าเป็นพยานบอกชื่อตัวเอง ข้าพเจ้าชื่ออะไรนะ ขอเทวฤทธิ์จตุรทิศเท้าประการบัญชีใหญ่จดชื่อในบัญชี ว่าข้าพเจ้าทั้งชายหญิงกระทำพิธีณเคหาอารามมาราชรถนะ
ไม้เป็นหยังครับ
หลวงบูชากรขอเชิญท่านจงสถิตนะรับรู้และเรียบยัง ให้ชื่อนามนี้บรรจุลงในศาสนา ว่าข้าพเจ้าทั้งชายหญิงกระทำพิธี ให้เป็นพยานบุญนี้สืบไปไม่มีประมาณอนุโมทนาการสาธุการกับมวลข้าพเจ้าทุกประการเทินสาธุสามครั้งดังๆโอ้ยพระเทพเทวดา
สุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขาพันตาพระโตริโตเวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สิวารีจมหาเถโรยักขเทวาภิภูโตโสตโหปัจจยาติปิอหังวันทามิตังสัทธาสิวารีเถระคุณัง ตังโสติพระวันตุเม อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังสุอิโสตังพุทธเพติเอามงกุฎพระเจ้ามาครอบลงในหินดินทรายเป็นมงคลว่าอิกาวิติอิกาวิติอิกาวิติ สิทธิจริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพระพุทธานังสัพพระธรรมานังสัพพระสังฆานังรวมคุณแล้ววิสีปรวาจานังสาสัมพระวาจาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณบิดา21คุณพระมารดาคุณพระครูบาอาจารย์คุณพระอาทิตย์คุณพระจันทร์คุณพระอังคารคุณพระพุธคุณพระฤหัสบดีคุณพระศุกร์คุณพระเสาร์คุณพระราหูและพระเกศทรงฤทธิ์อิสระเลิศข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระโมคคัลลาพระสารีบุตรคุณพระศรีมหาโพธิ์คุณพระศีลห้าคุณพระศีลแปดคุณพระศีล10คุณพระศีล227คุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่ง จงมารวมเป็นโลกุตตรธรรมเก้าคุณพระมหาบารมีแห่ง 84,000 พระธรรมขันธ์คุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์รุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระมหาบารมีแห่งถึงศรีสัมภวาจตุคุณพระยายมบาลคุณมหาศรีสัมภวันตียานังสาจงมารวมเป็นคุณอเนกอนันต์ คุณมหาคุณพระเรศคุณพระยันคุณมนต์พระคาถาคุณพระอักษรคุณพระอัคราคุณพระอุปชาคุณพระกรรมวาจาคุณพระอัศวาสคุณพระปัสสวาสคุณพระมิสวาสคุณดวงแก้วสามประการคุณบารมีแห่งสิริเสียสัมภวาจาคุณพระโสธรคุณพระแก้วมรกตรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระ มหาบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชคุณพระมหาสถูปเจดีย์เก้าคุณมหาบารมีศรีมหาปรมัญจายานังสาสัมพระวาจาพระพุทธเจ้าที่อุบัติบังเกิดยิ่งกว่าเม็ดก่อนเม็ดก่อนในทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่คุณพระพุทธเจ้าคุณพระโพธิสัตว์เจ้าคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าคุณพระอรหันต์เจ้าคุณพระมหาบารมีแห่งคุณพระอนาคามีสกทาคามีโสดาบันคุณมหาบารมีคุณอเนกอนันต์ในสาสัมพระวาจาคุณบารมีเทพเทวดาเจ้าทุกสารทิศโจติรทิศติเทสาสัมพระวาจาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและหมู่มวลมนุษย์ทั้งชายหญิงข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ในขอบเขตมณฑลพิธีกระทำพิธีปลุกเสกว่านอัครสาวสีปลุกเสกว่านปลุกเสกยาปลุกเสกดินหินทรายมารอรับองค์พระพุทธเจ้าให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์พวกข้าพเจ้าขอพรเมื่อข้าพเจ้านำหินดินทรายมารอล้อมในแดนพุทธศาสนาเป็นองค์พุทธเจ้าขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายอย่าอดอย่าอยากขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีที่อยู่ที่ดินที่ทำกินทุกภพทุกชาติที่เกิด
บุญบารมีถึงให้เข้าถึงนิพพานขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำขอให้มีที่อยู่ที่ดินที่ทำกินขอให้มีธุรกิจยิ่งใหญ่ขอให้มีเงินมีทองให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีผู้มีบุญเศรษฐีผู้มีทรัพย์เศรษฐีผู้มีเงินตราเศรษฐีผู้มีบารมีเศรษฐีผู้มีความดีติดตัวตลอดชีวิตและชั่วกับชั่วกันขอให้ข้าพเจ้าจงได้อานิสงส์ผลบุญนี้ร่วมกันทุกประการเทอญสาธุ เมตังยังบุโรโยสุปรมา อาจารย์จะแผ่เมตตาไปทั่วนะจ๊ะทีนี้ส่งตัวแทนก็ได้ใครก็ได้นะจะไม่ลุกมาก็ได้เอาเป็นตัวแทนคณะเจ้าภาพก็แล้วกันเนาะกับคณะหมู่บ้านคนละหนึ่งคนออกมาแล้วก็กำทรายลงในกำหินกำทรายผสมกันลงในถังนี้นะแล้วก็จะได้เอาไปผสมมวลสารเตรียมเทนะครับอ่ะคณะเจ้าภาพมากำหินกำดินกำทรายเอามือของเนี่ยกำให้เต็มกำนะเอาเทียนจิ้มลงไปก่อนเอาธูปเอาเทียนจิ้ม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 ปักดับให้หมดแล้วก็นำดินหินปูนทรายลงไป ผสมอาจารย์ก็จะแผ่เมตตาอริยะเมตไตรพระเมตไตรองค์ที่5หรือว่าเมตตาเนี่ยเมตตานี่ก็คือเมตไตรนี่เมตตานี่เอ้า อันนี้ครับเดี๋ยวหมวดภูมิก่อนนะเอาคุณตามาด้วยคุณตามาค่อยๆขยับคุณตายืนได้ใกล้ๆมาเดี๋ยวกำหินกำทรายมา ตอนนี้ญาติพี่น้องครับกำลังรอพระครับใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
วังปานี ทิ เต ป ทา กินาป
ในบุญใหญ่กำลังเสร็จแล้วญาติพี่น้องซอยกันหลายพี่น้องครับพี่น้องครับ
ทา กินา นิกาตวานลพันตาเท
ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้กำลัง บรรจุนะครับวัตถุมงคลขึ้นไปนะครับเด้อพี่น้องสาธุสาธุเด้อสาธุเด้อ
ป ทากิ เน สาธุ
สาธุ สาธ
สาธุ
ุ
สาธุอนุโมทาม
สาธุ ทามีโอ้สาธุเด้อพี่น้องให้ได้บุญได้ทานนำกันเด้อรอพระมื้อนี้เด้อนี่ครับนี่เบิ่งผู้หนุ่มผู้หล่อก็ยังมารอพี่น้องเห็นบ่
ิ
เห็นบ่ฝุ่นก็ให้มีแต่ผู้รูปงามให้ผู้รวยเงินล้านเงินล้านเด้อ รอถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว เอาผ้าใส่ไหมพูดนะหลวงปู่ทวดดูนะกี่เต็มองค์แล้วรอใส่ให้เบิดตอนนี้เพิ่นใส่วัตถุมงคลน่ะ ศักดิ์สิทธิ์ขังเด้อพี่น้องเด้อ เน้อ ผู้ใดเบิ่งบ่ได้มาเบิ่ง YouTube ก็อนุโมทนาเอาเด้อพี่น้อง
ยิ้มนะที่ละครับ
ตอนนี้ กำลังใส่แล้วพุ่นนะ
ยิ้มนะ ยิ้มยิ้ม
เพิ่นกำลังใส่มวลสารลงไปแล้วอ้าวเหรียญ10
ใสๆเนี่ย
บาทเด้อใครมีเอา ฝากยังล่ะ
บ่มีครับ
ฝากแล้วติ
ฝากเพิ่นฝากใส่พัน
ฝากใส่ไปแล้วเนาะ เหรียญ10เด้อไผยังบ่ใส่ฝากเอาใส่ตรงนี้ล่ะสุดท้ายแล้วนี่อธิษฐานไว้ขอให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทองใช้ชั่วลูกชั่วหลานมาสิเอา อย่าให้อดให้อยาก โอ้100 ล้าน
เอา บอกเลขงวดสุดท้าย เลขท้ายครับ791
791
อันนี้เอาไปข้างล่างนะครับเด้อ
เหรียญ
ด้านบนนี่
พี่เหรียญด้วยพี่
มันอาจจะรวมเหรียญแล้วกันอาจจะเป็น794 บาทพุ่นล่ะพี่น้อง794ลง794คือเก่าพี่น้อง เฮ้ใส่บ่ได้ติเอาพวงมาไล่คืออันนั้นใส่บ่ได้เนาะเอาหอยไว้ก็ได้หอยเพิ่นถวายเพิ่น พี่น้องเบิ่ง เลขขึ้นน้ำกล้วยพี่น้องเด้อนี่พี่น้องเห็นตัวใดพี่น้อง เลขขึ้นน้ำกล้วยกำลังรอพระอยู่พี่น้องเห็นบ่พี่องค์พระอนุโมทนาสาธุน้ำกันเด้อเครื่องไหวเครื่องบูชาบวงสรวงเต็มพึบ เบิ่งเลขพี่น้องเลขขึ้นน้ำกล้วย ไปเห็นตัวใดพี่น้อง แม่อย่างชัดเลยพี่น้องงวดนี้ละวันที่16ตุลาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อ เลขขึ้นนี่ เบิ่งเอาบ่เว้ามากมายไขเบิ่งคลิปจบก็เห็นเลขแล้วบัดนี้นี่ถือกันเด้อโชคหมานวันที่16ตุลาคม63นี่เด้อพี่น้องเด้อรวยๆเด้อเลขขึ้นอย่างชัดเจนเลยนี่พี่น้องนะอันนี้เลขมองนึงเลขขึ้นน้ำกล้วยเด้อพี่น้องนี่ไปเห็นตัวใดนี่อาจารย์เห็นเป็นเลข4เลข7พี่น้องนะแล้วก็มีเลขมองเพิ่นจุดธูปนี่ไว้อีกพี่น้อง เลขมองจุดธูปไว้พี่น้องนี่ เห็นเอาเบิ่งเอา63บ่63บ่พี่น้องนี่ชัดเจนเลยนี่ กุมาร เป่าสัง กุมารทองเป่าสัง <laughs> กุมารทองบอก เลขผู้อ้วนๆนี่บอกว่าเลข8เลข4ว่าซั่นพี่น้องผู้น้อยผู้นี้บอกว่าเลข4ผู้นี้บอกว่าเลข7ว่าซั่น เอาเป่าสังอีกแล้ว บัดนี้เถอะ แน่นอนเป่าสัง ได้บุญกุศลร่วมกันนะพี่น้องเด้อ สาธุเด้อสำเร็จสมบูรณ์ เต็มองค์แล้ว สาธุ เอ้า โอ้ยรอเต็มองค์แล้วให้รวยทันใจเหมือนกับรอองค์พระมือนี้มือเดียวแล้วเสร็จเด้อ โอ้ยได้บุญกุศลกันสนาสตาแล้วเต็มบุญเต็มอิ่มหนำสำราญมือนี่ เลขก็ให้ถือซะพี่น้อง รวยรวยรวย